คุณต้นไม้สวัสดีค่ะ รถคนบ้า เอ้าทำไมเลยนะ สวยคุณบีสวัสดีค่ะ Morning นะคะ morning นะคะ morning ค่ะพี่ต้น อุ้ยทำไมถามแบบนี้อะมีผัวยังอะ ถ้าไม่มีอะ ถ้าไม่มีพี่จะเปย์บ้านเปย์รถพร้อมที่ดินเลยไหม เนี่ยถามน่ารักน่ารักหน่อยสิรถคนบ้าสวัสดีนะคะ ไม่เป็นไรหนูเข้าใจตอนเช้าหนูไม่อยากให้ใครซีเรียสนะหนูอยากให้ทุกคนมีความสุข พี่คุณก๊อฟสวัสดีค่ะ คุณก๊อฟสวยบนเหรอ อุ้ยเมื่อคุณชำรุดหนีไปไหนมา หนีไปไหนมาคะ เดี๋ยวผู้ชายก็จะไปแล้วนะเดี๋ยวจะไม่ได้เจอผู้ชายแล้วนะเดี๋ยวจะคิดถึงผู้ชายนะ เดี๋ยวผู้ชายจะกลับขับรถออกไปซื้อกับข้าวแล้วนะ เจ้านายน้อยเหรอสวัสดีนะคะ morning ค่ะ morning ทุกๆ user นะคะ บุคคลชำรุดทำไมยังไม่นอนคะ มีคนขับให้ยังครับบุคคลชำรุดจะมาขับให้เราใช่ไหมโอ้ยดีใจมากเลย รอผู้จัดรอ ฝากติดตามยุทธสำรองผู้จัดด้วยได้ไหมคะ บอสบางพีสวัสดีค่ะ แอบดูอะไร ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลย เปล่าถามไปงั้นแหละเอาแม่เป็นแบบนี้อะ ไม่ควรจะมาขับให้อ่ะเอออะไรประมาณนั้นเออเดี๋ยวไปขับให้อะไรเงี้ยเอออุตส่าห์ดีใจโถเอ้ยแพ้เสียงในหัว แย่จัง แย่จัง ยืนงงในดงตีน อุ๊ยทำไมไปยืนงงในดงนั้นล่ะ คุ้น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  แฟนเก่าคุณหน้าคุ้นคุ้นเหมือนผู้จัดเหรอ คุ้นคุ้นอะไรอ่ะ พี่บอสทำไมปล่อยใจดำจังเลยอะใจดำกับหนูมากเลยพี่บอส พี่บอสใจดำกับหนูจังเลย บุคคลชำรุดคุณขำอะไรคะ บุคคลชำรุดฝากกดติดตามยืดสำรองหน่อยได้ไหม ยืดสำรองเราอะ เราเป็นเพื่อนกัน ใจดำเหมือนผมนี่แหละ ว่าแย่จังเลย เศร้า เศร้าจัง ล้มเหลวด้วย ใจดำ ใจดำเพราะโดนเทบ่อยใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอกเราเกิดมาตัวคนเดียว เราก็ต้องอยู่คนเดียวให้ชิน ตอนเรามาเราก็มาคนเดียว ตอนเราไปเราก็ต้องไปคนเดียวแหละ เราเอาอะไรไปไม่ได้หรอก นอกจากเสื้อผ้าที่มันจะติดตัวเราไปแค่นั้นแหละชุดเดียว หอบอะไรไปไม่ได้เลย พอจออยู่ พอจออยู่ได้เหรอ อยู่ได้ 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 ก็อยู่ได้ อยู่อะไร อยู่ใต้ อยู่ใต้หรืออยู่ได้ อาหล่อสวัสดีค่ะ อยู่ได้หรืออยู่ใต้คะ อยู่คนเดียว อยู่ได้ อยู่ได้ค่ะ อยู่คนเดียวอยู่ได้ สบายด้วย ว่าแย่จัง ทำไมอะจะให้ไปอยู่ 3-4 คนกับบุคคลชำรุดแล้วเหรอ มันก็จะวังเวงวิโววงเวงนะ อยู่ได้คนเราเกิดมา เยอะไป อ๋อ โอเค เยอะไป อยู่กันกี่คน พูดเกินจริงไหมเราก็หยอกเล่นนะ อันไหนหยอกเล่นได้เราก็หยอก ถ้าหยอกเล่นไม่ได้เราก็ไม่กล้าหยอกเล่นหรอก เสียใจจัง หยอกเล่นจ้า หยอกเล่นนะ อย่าหาเรื่องจริงมาพูดเลย อ้าว เรียบร้อย โอเค ตอนแรกก็ไม่คิดว่าไม่มีเมียที่ไหนได้ เมียเป็น10โอเค เศร้าจัง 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 เศร้ามากเลยเศร้าอะ เศร้าที่สุด ใช่เขาก็เชื่อหมดแหละ เขาก็เชื่อหมดแหละว่าบุคคลชำรุดมีเมียเป็นร้อยอะ พี่วินสวัสดีค่ะ เอาเวลาไหนไปดูเป็น10อ๋อ จะเอาเวลาไหนไปดูทำไม เพราะเขาอยู่บ้านเดียวกันหมดไม่ใช่เหรอ บ้านเดียวกันนะ10 คน ขึ้นเป็นร้อยละล่าสุดอะไรหรอ อะไรเป็นร้อยหรอ อ๋อ มีเมียเป็นร้อยโอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็แค่ต้องแบ่งเวลาให้เสมอเสมอกันนะ แบบ คนที่หนึ่งวันไหน คนที่สองวันไหนอะไรเงี้ย แล้ว เขาจะได้ไม่ต้องน้อยใจกันอะไรประมาณเนี้ย <laughs> หยอกเล่นนะเธอเราหยอกเลยเล่นนะ ไม่มีใครคุยกับเราเลยนอกจากเธออะ อืมหยอกเราก็หยอกเธอเหมือนกัน เรามักหยอก เรามักหยอกเรามักหยอกอยู่แล้วอืม หยอกหยอกรักหลอกจึงหยอกเล่นเออ เอาเหรอ AI เธอตามมาเหรอคนอื่นน่าจะเก็บข้อมูล ขอโทษจ้า sorry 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 you okay ไม่มีใครคุยสักคนจริงเหรอ ไม่มีใครคุยกับเธอเลยเหรอเธอคุยกับเราก็ได้นะ เอ้ยเราจะไปแล้วนะเราจะไปแล้วนะเราจะไปแล้วนะ เขาน่าจะสงสัยว่าเราเป็น เขาน่าจะสงสัยว่าเราเป็นอะไรกัน เป็นอะไรอะ ไปแล้วเหมือนกันไปแล้วเหรอ เราไม่ได้มงกุฎจากสุดหล่อเลยอะ มงกุฎอะยังไม่ได้ใส่มงกุฎเลยเช้าเนี่ย เราจะไปแล้วเหรอ ไปรับผลไง ไปรับผลอะไรอะ ผลตรวจ